ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อประเด็นในคืนนี้ร่วมถอดสลักกันนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ของทางด้านกระทรวงศึกษาธิการค่ะ Moe Summer Camp 2014 คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ มีข้อมูลนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะกดโทรศัพท์มาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการได้ตลอดทั้งรายการนะคะ กลับมาเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังโครงการเยอะแยะมากมายเลยทีนี้เห็นบอกว่าจิตอาสาน่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญในครั้งนี้
ครับ
มีอีกหนึ่งจิตอาสาดีๆเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรคะท่านรองคะ
ครับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับร่วมกับสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
จัดบวชสามเณรนะฮะบวชสามเณร
อ๋อค่ะ
นักเรียนที่เป็นลูกเสือ
ค่ะ
ทั่วประเทศ 999 รูป
ค่ะ
นะครับทั่วประเทศเรามอบหมายให้ทางสำนักงานศึกษาธิการภาคทั้ง 13 แห่งทั่วประเทศนะครับจัดเป็นเจ้าภาพในการบวชสามเณรเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พ่อแม่ ผู้ปกครองที่จะนำลูกเข้ามาบวชก็สามารถที่ไปติดต่อที่สำนักงานศึกษาธิการภาคทั่วประเทศได้เลยนะครับเราบวชให้ฟรีเลยนะครับเราบวชให้ฟ่รีแล้วก็ถ้าจะมีผู้ปกครองท่านใดที่จะร่วมทำบุญในการบวชครั้งนี้ก็ยินดีนะครับยินดีติดต่อได้ที่ศึกษาธิการภาค
ค่ะ นี ค่ะ
ทั่วประเทศครับ
ค่ะ
อีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการที่เราจัด ขึ้นมาเพื่อในลักษณะของรูปแบบของครอบครัว
ค่ะ
มันจะมีลักษณะของกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเดี่ยวเฉพาะตัวเด็กเองและกิจกรรมที่เป็นครอบครัวนะครับเราก็จะมีกิจกรรมครอบครัวสุขสันต์สร้างสรรค์สังคมไทยก็จะมีกิจกรรมไปทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่ลูกนะครับไปจัดกิจกรรมไปมีกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ได้มีการแลกเปลี่ยน ทักทายปราศัยอะไรกันประมาณนั้นนะครับสนุกสนานในลักษณะของครอบครัวก็จะมีกันหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เนี่ยเราก็จะสามารถติดต่อถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจนะครับนึก ไม่ได้ว่าจะติดต่อไปที่ไหนให้โทรไปที่
ค่ะ
1579 นะครับสายด่วนของกระทรวงศึกษาธิการท่านจะสอบถามได้ทุกโครงการเลยว่า
อืมนะ ค่ะ
มีโครงการอยู่ที่ไหนของสังกัดไหนระดับไหน
นี่เลย
ก็จะมีรายละเอียดให้เลยครับ
เบอร์เดียวทั่วถึง
โทรถึงเลยครับ
นะคะความคาดหวังค่ะสั้นๆค่ะท่านรองค่ะเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะมีส่วนในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาได้มากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้แน่นอนเลยครับ เรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่าการเรียนรู้นั้นต้องควบคู่ไปกับคุณธรรม
ค่ะ
นะครับเด็กของเราเนี่ยบางคนเก่งแต่ว่าทักษะชีวิตไม่มีอย่างที่เราได้เรียนแล้วเราคาดหวังว่า
อืม ค่ะ
จบกิจกรรมภาคฤดูร้อนเนี่ยเด็กเขาจะได้รู้ว่าตัวเขามีทักษะหรือมีความต้องการหรือมีความถนัดทางด้านไหน
ค่ะ
นะครับที่จะนำไปสู่ของการเข้าไปสู่ของการเรียนการสอนเขาจะรู้ตัวเองนะครับว่าตัวเองถนัดทางด้านไหนก็จะสามารถที่จะเลือกเรียนได้
ค่ะ ค่ะ
ตามที่เขาต้องการก็จะนำไปสู่ของการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพตามเป้าหมายของพระท่านรัฐมนตรีนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะนะคะตามกันที่ท่านรองเลขาสพทค่ะท่านค่ะความคาดหวังในการจัดนะคะกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆ เราต้องการเตรียมพื้นฐานสำหรับเด็กที่จะไปต่ออาชีวศึกษาอุดมศึกษาและอาชีพในอนาคตนะครับ แต่ว่าโดยหลักการก็คือเราอยากเห็นเด็กเป็นคนเก่ง เป็นคนดี
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เป็นคนเก่งก็คือเก่งวิชาการเก่งเรื่องของภาษาอะไรต่างๆนะครับ เป็นคนดีก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของจิตอาสา
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเขาอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเนี่ยเขาต้องมีทักษะชีวิต ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้ รู้จักป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายต่างๆ เพราะฉะนั้นการมาเข้าค่ายก็จะทำให้เขาได้มีทักษะของการใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งตรงนี้เราเชื่อว่าจะเป็นรากฐานให้เด็กของเราจะเติบโตไปอย่างสมดุลในทุกด้านในอนาคตครับผม
ค่ะ ค่ะปิดท้ายที่ท่านอัคนิตค่ะเป็นไงคะความคาดหวังในส่วนของกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นน้องๆนิสิตนักศึกษาอาชีวะแล้วก็ในส่วนของเทคนิค
ครับ ความคาด ครับคาดหวังหลักเลยทีนี้เป็นเรื่องการเสริมคุณธรรมนำวิชาชีพ
ค่ะ
ตรงคุณธรรมนำวิชาชีพนี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิด แต่สิ่งจะเกิดได้เราบอกว่าจะต้องร่วมด้วยเครือข่าย โดยภายใต้ผู้ใช้ร่วมคิดผู้ผลิตร่วมกำหนดภายใต้บริบทความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการขณะนี้คือผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายในช่องทางโดยเฉพาะอายุสา เพื่อพัฒนา บริการวิชาชีพทั้งหลายเนี่ย ท่านเข้ามาขอแค่เข้ามาถือว่าท่านเป็นพ่อครูในสถานประกอบการที่เข้ามาร่วมในการที่จะให้กำลังใจร่วมสอนด้วยในหน้าต่างตรงนี้มีอันนึงที่ลืมเรียนไปว่าในเรื่องของศูนย์ซ่อมถึงบ้านบริการถึงที่อาชีวศึกษา Delivery เพื่อปวงชนเนี่ยเราฝึกช่างชุมชนด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริษัทห้างร้านใดที่จะมาร่วมในเครือข่ายตรงนี้ทั้งฝึกช่างชุมชน
ค่ะ
แล้วก็ฝึก เด็กเด็กลูกๆที่อาชีวศึกษาเพื่อให้มีศักยภาพเพิ่มและสอดคล้องกับความต้องการของท่านมาร่วมกันในตรงนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ได้บุญด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าการศึกษานั้นไร้พรมแดนจริงๆไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้นสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวของการศึกษาได้รอบๆตัวเราด้วยนะคะก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านนะคะท่านแรกนะคะท่านสุภกรวงศ์ปราดค่ะรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติท่านที่2นะคะท่านกมลลอดคล้ายค่ะรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและท่านที่3ท่านอกนิษฐ์คลังแสงรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปได้ที่สายด่วนของกระทรวงศึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้มารับโทรศัพท์ในวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่วันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ